10 นาฬิกาเศษ เช้าวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2520 ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ลำที่นำพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพกองทัพภาคที่ 3 เดินทางมาจากพิษณุโลกพร้อมด้วยคณะ เพื่อมาตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารม้าม 2010 ที่บ้านนางัว ตำบลนางัว อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งไปตั้งฐานคุ้มครองเจ้าหน้าที่ที่กำลังสร้างทางสายบ้านนางัวสะเดาะพง ตามโครงการสร้างเมืองล้อมป่า เพื่อจัดสร้างความเจริญไปสู่ถิ่นทุรกันดารในเขตที่ผู้ก่อการร้ายแทรกซึม เฮลิคอปเตอร์ลำนี้หลังจากที่ส่งคณะของแม่ทัพภาคที่ 3 ลงที่ฐานอัสดร หรือฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารม้าม 2010 เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เดินทางไปเติมน้ำมันที่อำเภอหล่มสัก ก่อนที่จะเดินทางกลับมารับแม่ทัพภาคที่ 3 เพื่อที่จะไปตรวจเยี่ยมฐานทหารที่บก.ดอนเจดีเขตเขาค้อต่อไป ในขณะที่เฮลิคอปเตอร์ที่นำคณะแม่ทัพภาคที่ 3 เดินทางมากำลังจะร่อนลงมารับที่พื้นดินนั้น ได้ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งซุ่มอยู่เป็นจำนวนมาก ยิงด้วยจรวด RPG M79 จนเฮลิคอปเตอร์ร่วงหล่นกระแทกดิน ในขณะเดียวกันลูกกระสุนปืนนานาชนิดที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ระดมยิงเข้ามานั้น ได้ถูก2พันเอกพิเศษร่างพรุนตายต่อหน้าต่อตาของแม่ทัพภาคที่ 3 รวมทั้งยังมีพลทหารอีก1คน และช่างภาพได้รับบาดเจ็บสาหัส พลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพภาคที่ 3 เห็นเหตุการณ์ต่อหน้าต่อตา จึงสั่งการให้ทหารยิงถล่มผู้ก่อการร้ายด้วยปืนใหญ่ จนผู้ก่อการร้ายแตกกระเจิง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง 9 นาฬิกาวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2520 พลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพกองทัพภาคที่ 3 พร้อมด้วยพันเอกพิเศษอุดรรัตการ หัวหน้ากองยุทธการกองทัพภาคที่ 3 พันเอกพิเศษพิชิตฟองเพชร หัวหน้ากองส่งกำลังบำรุงกองทัพภาคที่ 3 พันเอกพิเศษเฉลียวชื่นจิต รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 4 และช่วยราชการในกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ตำแหน่งหัวหน้ากองกิจการพลเรือนและจิตวิทยา ร้อยเอกมน ณ พัทลุงนายทหารคนสนิทของแม่ทัพภาคที่ 3 จ่าสิบเอกสำรวยพิมพ์ประสาน ช่างภาพกองกิจการพลเรือนและจิตวิทยา รวมทั้งนายสมนึกเสรีกิติวงศ์ผู้สื่อข่าวและช่างภาพศูนย์ประชาสัมพันธ์เขต 2 พิษณุโลก เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ของกองบินปีกหมุนที่ 1 หมายเลข 7578 จากกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 พิษณุโลก เพื่อไปตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารม้าม 2010 ที่บ้านนางัว ตำบลนางัว อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งกองร้อยทหารม้าหน่วยนี้ได้ไปตั้งฐานเพื่อให้การคุ้มครองเจ้าหน้าที่ที่กำลังสร้างทางสายบ้านนางัวสะเดาะพง ตามโครงการสร้างเมืองล้อมป่า เพื่อจัดสร้างความเจริญไปสู่ถิ่นทุรกันดารในเขตที่มีผู้ก่อการร้ายแทรกซึมอยู่ เนื่องจากพื้นที่ในบริเวณเขาค้อนั้น เป็นพื้นที่ที่ฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ปรารถนาอยากเข้าครอบครองเป็นอย่างยิ่ง เพื่อจะใช้พื้นที่ดังกล่าวแผ่อิทธิพลลัทธิคอมมิวนิสต์ แต่ทางกองทัพภาคที่3ได้เข้าไปขจัดอิทธิพลดังกล่าวโดยการจัดตั้งหมู่บ้านของราษฎรขึ้นแล้วให้ราษฎรได้รับความร่มเย็นเป็นสุขเป็นการกวาดล้างทั้งผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยการใช้แผนเมืองล้อมป่าคือนำความเจริญเข้าไปสู่พื้นที่โดยมีวิธีปฏิบัติการหลักก็คือการสร้างทางคมนาคมจัดให้ประชาชนได้อาศัยอยู่สองข้างทางเส้นทางดังกล่าวโดยการสร้างทางสายนางัวถึงสะเดาะพงระยะทาง 29 กิโลเมตรนั้นสร้างไปแล้วกว่า 6 กิโลเมตรรวมทั้งยังมีอีกหนึ่งเส้นทางก็คือสายทุ่งสมอถึงเขาค้อ ทางเส้นนี้ได้จัดอาสาสมัคร 74 ครอบครัวเข้าไปอาศัยอยู่โดยการจัดสรรที่ดินให้ราษฎรได้ใช้ทำผลประโยชน์รวมแล้วแบ่งกันไปกว่า 900 ไร่การบุกเบิกพัฒนาที่ดินรวมทั้งการบุกเบิกพัฒนาเส้นทางคมนาคมดังกล่าวนั้นได้ผลเป็นอย่างดีผกค.ไม่กล้าเข้ามาซุ่มโจมตีราษฎรซึ่งส่วนใหญ่ล้วนเคยเป็นทหารมาก่อนแล้วรวมทั้งได้รับการฝึกยุทธวิธีสมัยใหม่เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้สามารถป้องกันตนเองได้รวมทั้งการที่ทางการได้ลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือทำการเกษตรให้อีกด้วยพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพภาคที่3นั้นมีนัดหมายพูดคุยกับนายวิเชียร จวสิทธิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยพันเอกพิเศษสุนทรบำรุงพงศ์รองผู้ว่าราชการฝ่ายทหารและนายประคนสมุทรประพูดหัวหน้าศูนย์เครื่องมือกลที่ได้นัดหมายกันไว้ที่ฐานปฏิบัติการแห่งนั้น ต่อมาเวลา 10:15 น.เครื่องจักรกลสร้างทางจากศูนย์เครื่องมือกลหล่มสักก็ได้ขนไปถึงฐานปฏิบัติการสร้างทางซึ่งอยู่ห่างจากฐานทหารราวๆ7 กิโลเมตรและหลังจากนั้นไม่นานนายวิเชียร จวสิทธิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะก็เดินทางมาถึงที่ฐานปฏิบัติงานที่บ้านนางัว หลังจากผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์มาถึงที่ฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารม้าม 2010 บ้านนางัวก็ได้เข้าพบปะพูดคุยกับพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพภาคที่3และคณะที่ไปรออยู่ก่อนแล้วเพื่อปรึกษาและวางแผนการคุ้มครองหน่วยสร้างทางสายนี้ในระหว่างที่คณะพูดคุยปรึกษาหารือข้อราชการกันอยู่นั้นพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพภาคที่3เล็งเห็นว่าการที่เฮลิคอปเตอร์2ลำเกาะกลุ่มจอดรวมกันอยู่ที่ฐานนั้นดูไม่ค่อยจะเหมาะเนื่องจากอาจจะเป็นเป้าหมายให้ผู้ก่อการร้ายเข้าโจมตีได้จึงได้สั่งการให้เฮลิคอปเตอร์ที่นำตนมาจากพิษณุโลกไปเติมน้ำมันที่อำเภอหล่มสักแล้วค่อยกลับมารับเพื่อไปตรวจเยี่ยมฐานอื่นๆต่อไปและหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมร่วมกันแล้วคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้เดินทางกลับโดยปล่อยให้คณะของแม่ทัพภาคที่3รอเฮลิคอปเตอร์ลำที่ไปเติมน้ำมันอยู่ที่ฐานปฏิบัติการกระทั่งเวลา 10:55 น.เฮลิคอปเตอร์ที่มีร้อยเอกพงษ์พจน์คำสุขหัวหน้าชุดบินที่31นักบินที่1ร้อยเอกชัยยันอาจวงศ์นักบินที่2จ่าสิบเอกมงคลชุมพลรัตน์ช่างเครื่องสิบเอกบัณฑิตขาววิเศษพนักงานวิทยุได้บินกลับมารับคณะของแม่ทัพภาคที่3เพื่อจะไปตรวจฐานที่บก.ดอนเจดีตามนัดหมาย ระหว่างที่นักบินกำลังนำเฮลิคอปเตอร์ล่อนลงมารับแม่ทัพภาคที่3อยู่นั่นเองได้ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายไม่ทราบจำนวนระดมยิงเข้าใส่เฮลิคอปเตอร์ด้วยปืนกลและจรวด RPG อย่างหนักจนถูกลำตัวของเฮลิคอปเตอร์เสียหลักหล่นกระแทกพื้นพังยับเยิน และหลังจากที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ระดมยิงเข้าใส่เฮลิคอปเตอร์จนร่วงหล่นพื้นพังยับเยินไปแล้ว กลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ยังได้ระดมยิงเข้าใส่คณะของแม่ทัพภาคที่3ที่ยืนรออยู่ จนเป็นเหตุให้พันเอกพิเศษพิชิตฟองเพชร พันเอกพิเศษเฉลียวชื่นจิต รวมทั้งพลทหารไหลอาทพงศ์เสียชีวิตคาที่ รวมทั้งยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บคือ ร้อยเอกพงพจน์คำสุขนักบินที่1กระดูกซี่โครงหักจากเหตุที่เครื่องบินกระแทกพื้น และสิบเอกสำรวยพิมพ์ประสานช่างภาพที่ยืนอยู่กับกลุ่มคณะของแม่ทัพภาคที่3ถูกยิงถากศีรษะ พลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์เห็นเฮลิคอปเตอร์ของลูกน้องถูกผู้ก่อการร้ายยิงร่วงต่อหน้าต่อตา จึงตัดสินใจสั่งระดมกำลังทหารที่ฐานคุ้มครองสร้างทางยิงสู้ผู้ก่อการร้ายเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ทันที โดยแม่ทัพภาคที่3บัญชาการรบเอง หลังจากนั้นทหารในฐานจึงได้ระดมยิงผู้ก่อการร้ายด้วยปืนใหญ่ตรงปากทางเข้าบ้านนางัว รวมทั้งยังส่งเครื่องบิน gunship บินมายิงถล่มรอบๆจุดที่เฮลิคอปเตอร์ร่วงลง จนกระทั่งผู้ก่อการร้ายถอยร่นหายเข้าป่าไป พลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพภาคที่3กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า หลังจากที่ตนเห็นลูกน้องตายไปต่อหน้าต่อตา ก็ได้สั่งการให้ทหารใช้ปืนใหญ่ยิงต่อสู้กับกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ทันควันเช่นกัน การต่อสู้มีการยิงตอบโต้กันทั้งสองฝ่าย นานเป็นเวลานับชั่วโมงพลโทสมศักดิ์ยืนยันว่าฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกัน พวกมันวิ่งเกาะกลุ่มกันไปบนภูเขาเราเห็นได้ชัดเจนมาก และพวกมันถูกปืนใหญ่ของฝ่ายเราล้มระเนระนาดเห็นได้ถนัดตา ผมคิดว่าพวกมันอย่างน้อยหลายสิบคนเลยทีเดียวที่ตายจากลูกปืนใหญ่ของเรา หลังจากเหตุการณ์สงบลง ทหารจึงได้เข้าเคลียร์พื้นที่ครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตรวมทั้งคนเจ็บส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมา ผู้สื่อข่าวสอบถามพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพกองทัพภาคที่3ว่าเหตุการณ์นี้เป็นการมุ่งหมายที่จะสังหารแม่ทัพด้วยใช่หรือไม่พลโทสมศักดิ์ตอบว่าแน่นอน เพราะฝ่ายเรานั้นก็ต้องการที่จะฆ่าคนที่เป็นหัวหน้าของฝ่ายเขา การเข้าโจมตีของพวกเขาก็มุ่งมั่นที่จะฆ่าคนที่เป็นหัวหน้าของฝ่ายเราเช่นกัน พลโทสมศักดิ์ยังกล่าวต่ออีกว่าพันเอกพิเศษพิชิตถูกกระสุนปืนเสียชีวิตข้างๆผมเห็นตำตา ซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ตอนนั้นยังคิดไปเองว่าตัวเองก็โดนเข้าด้วยเช่นกัน กรณีของสองพันเอกพิเศษที่ถูกผู้ก่อการร้ายยิงจนเสียชีวิตนั้นพลโทสมศักดิ์แถลงว่าเป็นเรื่องของกองทัพบกที่จะต้องปูนบำเหน็จความดีความชอบให้กับสองผู้พันที่ตายในนาทีสำหรับศพของทั้งสองในพันเอกพิเศษยังไม่มีการรดน้ำเพราะเป็นวันสงกรานต์จะได้ดำเนินการต่อไปหลังจากพ้นวันหยุดไปแล้ว ทางด้านพลเอกเสริม ณ นคร ผู้บัญชาการทหารบกให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่บ้านพักสวนรื่นฤดีเมื่อเช้าวันนี้ เรื่องที่ผู้พันสองคนถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ยิงว่าได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วตั้งแต่บ่ายวานรู้สึกเสียใจมากในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้บัญชาการทหารบกส่วนเรื่องการจัดพิธีศพนั้นจะจัดการให้เรียบร้อยสมเกียรติการเสียชีวิตของสองในพันเอกพิเศษนั้นพลเอกเสริม ณ นครกล่าวว่าจะหารือกับหลายฝ่ายก่อนว่าสมควรจะขอยศหรือขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในชั้นไหนแต่จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่าจุดเกิดเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเป็นจุดที่นายกรัฐมนตรีจะต้องไปเปิดงานการสร้างถนนสายนี้ในวันที่ 16 เมษายนนี้จะมีการรักษาความปลอดภัยอย่างไรผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่าการรักษาความปลอดภัยให้นายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องของแม่ทัพภาคที่3ที่จะต้องดำเนินการ เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่าการปฏิบัติงานของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ครั้งนี้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่าเพราะเป็นการโจมตีเข้าใส่เจ้าหน้าที่ระดับสูงผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรเป็นการปฏิบัติการตอบโต้ธรรมดาของเราผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่พึงจะมีต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นเอง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel